สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Emeria Trader สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ เจอกัน 2 EP แล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะต่อเนื่องจาก EP ที่ 1 นะครับ ว่ากันในเรื่องของเทรนด์ซึ่ง EP นี้เราก็จะใช้ Indicator นะครับ เข้ามาช่วยในการดูเทรนด์นะครับ ก็จะให้เราสามารถพิจารณาเทรนด์ได้ง่ายขึ้นนะครับเอาละสำหรับ indicator ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ ก็จะอยู่ในเรียกว่าทุกเครื่องมีนะครับ ทุกเครื่องมีแน่นอนนะครับ อันดับแรกนะครับไปที่เมนู Insert นะครับ ด้านบนนะครับ เลือก Indicator นะครับ เมนู Indicator มันจะมี sub เมนูออกมานะครับ เลื่อนไปอยู่ในหมวดของ Trend นะครับ เลื่อนมามองหาในหมวดของ Trend เลือกตัวแรกนะครับ ที่เขียนว่า moving average นะครับ หรือว่าถ้าใครไปอยู่ที่ตำแหน่งอื่นก็ลองหาดูนะครับ moving average นะครับ ค่าแรกนะครับผมใส่เป็น 25 นะครับ period ใส่เป็น 25 นะครับ MA method เลือกเป็น exponential นะครับ แล้วก็สีเนี่ยผมเลือกเป็นสีชมพูนะครับ ขนาดเส้นด้านขวาสุดเนี่ยผมเลือกให้มันใหญ่ๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะครับ สายตาเริ่มไม่ดีแล้วนะฮะ เริ่มแก่พอกดโอเคขึ้นมาก็จะเห็นสีชมพู1เส้นนะครับ ในหน้ากราฟของเราไม่ต้องตกใจนะครับ เพิ่มมาอีก 1 เส้นครับ ไปที่เมนู Insert แล้วก็เลือก Indicator แล้วก็เลือกในหมวดของ Trend นะครับ เลือก Moving Average นะครับ ในส่วนของ Period เนี่ยจาก 25 นะครับ ขยับขึ้นมาเป็น 50 อีกเหมือนเดิมนะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ 1 เท่านะครับ เป็น 50 แล้วก็เปลี่ยนสีสันหน่อยนะครับ ขอเป็นสีน้ำเงินละกันนะครับ แล้วก็เลือกขนาดเส้นก็เท่าๆกันกับเส้นก่อนหน้าละกันนะครับ นี่เราก็จะได้สีน้ำเงินมาอีก 1 เส้นนะครับ ยังไม่หมดครับ ไปเพิ่มมาอีก 1 เส้นเหมือนกันนะครับ ไปที่ Indicator แล้วก็ในหมวดของ Trend นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Moving Average นะครับ จาก 50 เริ่มเป็น 100 นะครับ เปลี่ยนสีใหม่หน่อยนะครับ เป็นสีเขียวละกันนะครับ สีเขียวจัดแป๊ดหน่อยนะครับ นี่ก็จะได้มาอีก 1 เส้นครับ ต่อจากนั้นเลือกในส่วนของ Indicator นะครับ มาอีก 1 เส้นครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ เส้นสุดท้ายแล้ว เส้นสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเส้น 200 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมเลือกขอให้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงๆ สีแดงๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เอาล่ะ พอได้อย่างนี้มาแล้วทำยังไงต่อนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัว indicator นะครับ ที่เอามาช่วยให้เราดูในเรื่องของเทรนด์ได้ง่ายขึ้น ดูง่ายขึ้นยังไงนั้น อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อ EP ที่ 1 เราคุยกันเรื่องของหมวดของเทรนที่ดูในเรื่องของเทรนขึ้นกับเทรนลงใช่ไหมครับ โดยที่เราสามารถที่จะมองได้ว่าถ้าเกิดว่ากราฟทำ high ทำ low นะครับทำ high ทำ low ที่เป็นลักษณะของการ ยก high สูงขึ้น ยก low สูงขึ้นนะครับ จุด high จุด low สูงขึ้นเนี่ย เราก็จะสามารถมองได้ว่าอันนั้นคือกราฟขึ้นจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมนะครับ low สูงขึ้น high สูงขึ้นนะครับ ก็จะ เป็นเทรนขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละ จำกันได้ไหมเนี่ย <laughs> น่าจะจำกันได้เนาะนะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็น สิ่งที่เรียกได้ว่า ช่วยให้เราทำงาน หรือว่าพิจารณาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละ ต่อไปนะครับ เรามาดูกัน เราจะเห็นอย่างนี้ครับว่า ในส่วนของตัว สักครู่นะครับ ตัว ดินสอของผมหายนะฮะ ดินสอผม <laughs> หายละ ตัวดินสอผมหายนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะย่อหดหน่อยนะโอเค ดินสอผมมาละ เราจะเห็นว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่า เราบอกว่า high สูงขึ้น low สูงขึ้นใช่ไหมนี่จุด low ใช่ไหมครับ นี่จุดประมาณจุด high ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จุด low ใช่ไหมครับ นะครับ อันนี้จุด high ไหมจุด high นะครับ เห็นไหมครับ low สูงขึ้น high สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทำ low อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำ high นะครับ อันนี้ก็คือเทรนขึ้น เราเห็นอะไรไหมฮะ เราเห็นอะไรไหม เราเห็นว่าการเรียงตัวของเส้นเนี่ย เราจะเห็นว่าการเรียงตัวของเส้นเนี่ยนะครับ เขาจะมีการเรียงตัวที่เป็น sequence นะครับ ถ้ามองจากด้านบนลงมาก็คือเราจะเห็นว่านี่คือเส้น 25 50 100 แล้วก็ 200 เห็นไหมครับ มันเรียงกันเป็น sequence เลยอะเรียงตัวแบบ สวยงามเลยเนาะ เนี่ยเมื่อไหร่ที่เราเห็นราคานะครับ หรือว่าแท่งเทียนเนี่ยลอยตัวอยู่เหนือเส้น 200 นะครับ มองเส้น 200 เป็นหลักนะครับ ราคาลอยตัวอยู่เหนือเส้น 200 นะครับ แล้วก็มีการเรียงของเส้น MA แบบนี้นะครับ จาก 50 ลงมาเรื่อยๆ จาก 25 ลงมาเรื่อยๆ เนี่ย เรียงตัวลักษณะแบบนี้ แสดงว่ากราฟเริ่มเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าเป็นเทรนแล้วนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าพอ พอ มันเรียงตัวกันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันจะเป็นเทรนที่ง่ายนะครับ เป็นเทรนขึ้นอย่างชัดเจนเห็นไหม เหมือนทฤษฎีที่เราบอกให้ดู High ดู Low ตอน EP ที่ 1 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของตัวที่เป็นเทรนลงล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูเทรนลงกัน นะครับ เรามาดูเทรนลงกัน นี่เลยนะฮะ เทรนลง ก็คือเส้น 200 มันจะอยู่ด้านบนเลยครับ เส้น 200 แล้วต่อมาด้วย 100 แล้วตามด้วย 50 แล้วตามด้วย 25 เห็นไหมฮะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ แท่งราคาหรือแท่งเทียนเนี่ยจะอยู่ใต้เส้น 200 เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ที่เห็นเส้นมันเรียงตัวกันแบบนี้ให้คุณบอกกับตัวเองเลยนะ ว่าถ้าคุณจะเข้าออเดอร์ คุณเข้า sell เท่านั้น อย่าไปเข้า buy นะครับ อย่าไปเข้า buy เด็ดขาด มีโอกาสล้างเลยนะครับ ถ้าคุณ sell ยังไงคุณก็ได้กำไรนะครับ ยิ่งมันเรียงตัวอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เป็นสายรุ้งลงมาเนี่ยเห็นไหมครับ ยาวเลยนะครับ เข้าถูกเทรนนี่ก็ โอเคเลยนะครับ เห็นไหมดูง่ายขึ้นนะครับ เมื่อไหร่ที่มีการเรียงตัว 200 150 25 แบบนี้บอกตัวเองเลยครับว่านี่คือเทรนลง ออเดอร์ที่ต้องเปิดก็คือ sell เท่านั้นนะครับ อย่าไปเปิด buy เด็ดขาด และในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นเทรนขึ้นออเดอร์ที่เราต้องเปิดก็คือเป็นออเดอร์ buy คราวนี้มาดูอีกหนึ่งจุดครับ กรณีที่เราบอกว่า และถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นเทรนล่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นเทรนมันจะเป็นยังไง เราสามารถดูได้จาก เส้น moving average ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าช่วงที่มันไม่เป็นเทรนนะครับ ก็คือช่วงที่เป็น sideway ถูกไหม ช่วงที่เป็น sideway อันนี้เป็น low ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น high นะครับ อันนี้เป็น low อันนี้เป็น high นะครับ อันนี้เป็น low อันนี้เป็น high เห็นไหมครับ high สูงขึ้น แต่สักพักหนึ่ง high ก็ต่ำลง เห็นไหมครับ มันไม่ได้สูงขึ้น แสดงว่ามันเป็นลักษณะของสิ่งที่เรียกว่า ช่วงนี้มันเริ่มจะไม่ใช่เทรนละ นะครับ ถึงแม้อันนี้จะเป็น low สูงขึ้น แต่ high มันไม่สูงกว่า high ก่อนหน้า เห็นไหมครับ อันเนี้ย high มันต่ำลง เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม แสดงว่ามันเป็น sideway แน่ๆนะครับ ตรงนี้มันเป็น sideway นะครับ พอเป็น sideway เราก็จะไม่เล่นนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย เราจะเห็น ได้จากเส้น MA ว่าเส้น MA เนี่ยมันไม่มีการเรียงตัวตามคอนเซปต์ที่บอกไปเมื่อกี้ เห็นไหมครับ มันไม่เรียง 200 100 50 25 แต่เราเห็นก็คือมันมีการตัดกันของเส้นและไม่ได้เรียงตัวสวยงามนะครับ ไม่ได้เรียงตัวสวยงาม แล้วก็เราจะเห็นว่าระนาบของเส้น 200 เนี่ยแทบจะไม่มีการทำมุมใดๆเลย เห็นไหมครับ มันราบๆเลยนะครับ มันเรียบๆเลย ไม่มี angle ใดๆนะครับ อันนี้แสดงว่าเป็น sideway นะครับ เมื่อเข้าสู่ sideway เราก็จะไม่เล่นนะครับ มือใหม่เราก็จะไม่เล่น จนเมื่อไหร่ที่เส้น MA มันเริ่มที่จะทำรูปแบบที่เป็น 25 50 100 200 อย่างเงี้ยเป็นเทรนละ เราถึงสามารถออกออเดอร์ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าออกออเดอร์ตั้งแต่ต้นเทรนเลยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มเรียงตัวแล้วเราออกออเดอร์ตรงนี้กำลังสวยนะครับ ถือว่าเป็นจุดเข้าที่ดีเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นการมองเทรนนะครับว่าดู MA อย่างเดียว EMA อย่างเดียวก็สามารถบอกได้ว่าอันไหนเป็นเทรนอันไหนไม่เป็นเทรนนะครับ จุดมุ่งหมายของอันนี้ไม่ได้มองแค่ว่าเป็นเทรนหรือว่าดูว่าเป็นเทรนหรือว่าไม่เป็นเทรนแต่ MA สามารถดูได้อีกนะครับ ดูได้อีกคืออะไร ดูได้ว่ามันจะหมดเทรนแล้วหรือยังนะครับ มันจะหมดเทรนแล้วหรือยัง ซึ่งโดยปกติแล้วอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะดูจากอันนี้เหมือนเดิมนะครับ พิจารณาจุด high จุด low อันนี้คือจุด high นะครับ นี่จุด low ถูกไหมครับ และ high ก่อนหน้าอยู่ไหนครับ high ก่อนหน้าก็จะอยู่นี้นะฮะ อันนี้ก็ low ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ high ผมมองอย่างนี้เนาะ low ไล่มาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ หรือใครจะบอกว่านี่ high low อีกก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็มองได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น low ถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น high นะครับ เมื่อไหร่นะครับ อันนี้เป็นกราฟเทรนขึ้นเนาะ เพราะว่าเรียงตัวกันแบบนี้เทรนขึ้นมา เมื่อไหร่นะครับที่ low นะครับ ให้สังเกต low นี้นะ low นี้ low นี้นะครับ นี่คือ low หลังจากที่มันขึ้นไปแล้วมันลงมานะครับ เปรียบเทียบกับ low ก่อนหน้า คุณจะเปรียบเทียบกับ low ไหนก็ได้นะครับ low นี้ก็ได้ หรือ low นี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเอาเป็น low ข้างล่างตรงนี้นะครับ low นี้ก็ไม่ผิดครับ ก็ดูได้เหมือนกัน พิจารณาได้เหมือนกัน low เนี้ยมันต่ำกว่า เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ที่มันต่ำกว่าเนี่ย ให้คุณพิจารณาบอกตัวเองเลยว่า มันเริ่มจะเปลี่ยนเทรนหรือยังวะ มันเริ่มจะเปลี่ยนเทรนหรือยังวะ เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้ามันจะขึ้นต่อคุณจะสังเกตเห็นว่า low มันจะไม่ต่ำลงมาเกินกว่า low เดิม เห็นไหมครับ อย่างเช่นเนี่ยมันเป็นเทรนขึ้น low ใหม่เนี่ยมันไม่ลงมาเกิน low เก่า low ก่อนหน้า แต่อันเนี้ยตัวเนี้ย low ลงมาถึงเนี้ยซึ่ง low เก่ามันยังอยู่นี่อยู่เลย หรืออยู่นี่ด้วยซ้ำแสดงว่ามันลงมาเนี่ยต้องบอกกับตัวเองได้แล้วนะว่าเฮ้ยมันอาจจะเปลี่ยนเทรน หรือมันอาจจะเข้า sideway ก็ได้นะครับ มันอาจจะเปลี่ยนเทรนหรือไม่ก็เข้า sideway ก็ได้ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เราต้องบอกตัวเองว่ามันเริ่มจะหมดแรงละ มันเริ่มจะหมดแรง หรือเข้าสู่ช่วงปลายเทรนหรือเข้าสู่ช่วงปลายเทรนแล้วนะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณจะออกออเดอร์ คุณไม่ควรออกละ คุณจะอยากจะกด buy อ่ะ หยุดหยุดหยุดบอกกับตัวเองไว้ก่อน หยุด ฉันจะไม่ออก เพราะว่าอะไร เหตุผลข้อที่ 1 low มันทำ low ต่ำกว่า low เดิมนะครับ 2 ก็คือคุณจะเริ่มเห็นว่าเริ่มเส้น MA เนี่ยเริ่มจะตีบเข้าหากันแล้วนะครับ เริ่มจะตีบเข้าหากันแล้ว แล้วลักษณะอย่างเงี้ยให้คุณรอนะครับ คุณจำเป็นจะต้องรอเลยนะครับ รอดูว่ากราฟมันจะเป็นยังไงต่อไป พอคุณรอ พอคุณเห็นอย่างนี้ปุ๊บ คุณรอก่อนเลย ไม่ต้องทำอะไร พอมันลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ พอมาอย่างนี้ปุ๊บ คุณก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า ถ้าเรามองจากทฤษฎี EP ที่ 1 ถ้าเรามองจากทฤษฎี EP ที่ 1 อันนี้คือ High อันนี้คือ Low อันนี้คือ High นี่คือ Low และนี่คือ High นี่คือ Low ถูกไหมฮะ ไอเนี้ยคุณจะบอกว่าไง คุณจะบอกว่าโอ้ยนี่ไง High ต่ำลง Low ต่ำลง ทีเนี้ยเทรนลงแล้วแน่ๆ เทรนลงแน่ๆ ไม่ใช่ <laughs> ตอบไปเลยว่ายังไม่ใช่ เอ้า ก็เนี่ยมันทำไปแล้วอ่ะ มันทำ ใช่ครับ มันทำรูปแบบเทรนลงนะครับ มันทำรูปแบบเทรนลง ใช่ มันลงตั้งแต่นี่มานี่มานี่ เนี่ยมันทำรูปแบบเทรนลงใช่ไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณดูก็คือว่า ให้คุณสังเกตด้วยในส่วนของเส้น MA 200 เนี่ย กราฟตัวนี้ครับ ราคามันอะยังไม่ได้หลุดเส้น 200 นะฮะ มันยังลอยตัวกันอยู่เส้น 2 อยู่ข้างบนเส้น 200 อยู่เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันตกลงมาเนี่ย มันเป็นลักษณะของการย่อเท่านั้นเอง แต่มันจะเป็นการย่อที่ลึกมากนะครับ มันการย่อที่ลึก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่มันขึ้นมา มันดีดขึ้นมาแรงมากนี่ฮะ มันดีด เส้น 200 เนี่ย ให้เหมือนประมาณว่าเป็นเส้นแบ่งเทรนเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่ราคายังอยู่ในโซนขาขึ้นเนี่ย ลอยตัวอยู่ข้างบนเนี่ย ให้มองว่าหน้าที่เราจะเปิดคือหน้า buy เท่านั้น นะครับ ถึงแม้มันจะขึ้นไปถึงตรงเนี้ย เราก็ต้องมองดูบอกกับตัวเองเลยว่าออเดอร์ที่ต้องออกคือออเดอร์ buy แต่เมื่อไหร่ที่คุณเห็นลักษณะกราฟที่เป็นเทรนลงอย่างเงี้ย คุณอย่าเพิ่ง เล่นลง เพราะว่ามันยังราคามันยังอยู่เหนือเส้น 200 มันเป็นลักษณะของการย่อเท่านั้นเองนะครับ มันจะย่อกลับเข้ามา คุณจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณกลับ ไปดูจากกราฟเก่าๆจากหลังจาก EP นี้นะ กราฟเนี่ยมันจะวิ่งพยายามวิ่งกลับเข้ามาหาเส้นพวกนี้ ตอนแรกมันจะวิ่งเข้าหาเส้น 25 ก่อน พอทะลุเส้น 25 ได้มันจะวิ่งมาหาเส้น 50 พอทะลุเส้น 50 ได้มันจะวิ่งมา test เส้น 100 นะครับ พอ ทะลุเส้น 100 ได้มันจะมา test เส้น 200 ต่อนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย คุณจะเห็นว่าพอมันวิ่งกลับมา test เส้น 200 แล้วเนี่ย มันก็วิ่งกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็ พยายามที่จะ test ต่อไปอีกเรื่อยๆ นะครับ แต่เป็นลักษณะของการ test เส้น 200 หรือว่าเส้นแนวรับเนี่ยที่ไม่สามารถผ่านลงไปได้นะครับ ไม่สามารถผ่านแนว 200 ลงไปได้ มันกลับมีแรงดีดขึ้นกลับไปต่อเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเห็นตรงเนี้ย อ๋อ มันทำ เทรนลงแล้วค่ะ หนูกด sell เป็นไงฮะ กราฟขึ้นไปต่อ นะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูเส้น 200 เป็นเส้นหลักๆเลยนะครับ 1 พิจารณาก่อนว่าตอนนี้กราฟอยู่เหนือหรืออยู่ใต้เส้น 200 ถ้าเกิดว่าอยู่เหนือ แต่มันเป็นการทำเทรนลงบอกกับตัวเองว่ามันเป็นการย่อมา test เท่านั้น ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งออก นะฮะ เห็นไหม มันสามารถใช้เส้น EMA เป็นตัว forecast trend ได้ เพียงแต่ว่าเราจะต้องดูให้ออกว่าตอนไหนที่เปลี่ยนเทรนหรือไม่เปลี่ยนเทรนนะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อ แล้วมันจะเปลี่ยนเทรนได้ยังไงอ่ะ ลักษณะแบบไหนที่เปลี่ยน นะครับ เราลองไล่ไปเรื่อยเห็นไหมครับ กลับลงมา test เส้น 200 มุดลงไปเนี่ยยังไม่ถือว่าแบบ test ผ่านนะฮะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเส้น MA ยังไม่เรียงตัวต่อกันเลยอะ เส้น MA ยังไม่แบบมาเรียงตัวเป็นแดงเขียวน้ำเงินชมพูที่เป็นเทรนลงเลยนะครับ นี่แต่เป็นลักษณะเราจะเห็นว่าเส้น 200 เริ่มจะ เริ่มจะลาบๆมันจะเป็น sideway ซะมากกว่านะครับโซนนี้เห็นไหมพอสักพักหนึ่งมีการดีดตัวกลับเรียงตัวเป็นเทรนขึ้นใหม่ซะงั้นนะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมันยังเป็นเทรนขึ้นอยู่นะครับเพียงแต่มันย่อกลับลงมาเพื่อ test แนว200อีกทีเห็นไหมครับ นี่ไปเรื่อยๆคราวนี้เราก็มาดูต่อว่า แล้ว แบบไหนที่มันจะเป็นการ test แล้วก็เปลี่ยนเทรนหรือว่าเข้าสู่ตัวที่เป็น sideway ล่ะ วิธีการก็ไม่มีอะไรครับ ลากมันกลับไปเรียนรู้จาก กราฟเก่าๆของราคาเก่าๆนั่นแหละเรามาเรียนรู้กันนะครับ เรามาดูกันตรงนี้ เห็นไหมครับพอเป็นเทรนขึ้นมาใช่ไหม มีการวิ่งกลับมา test เส้น200ต่อจากนั้นก็ ขึ้นไปใหม่ เส้นตรงนี้เราจะเห็นว่าเส้น200แทบจะเป็นระนาบเราบอกกับตัวเองเลยว่าอันนี้คือ sideway เราจะไม่เทรดนั่นหมายความว่าเป็นช่วงที่แบบ ไม่ควรเทรดนะครับอันนี้ไม่ควรเทรด ถ้าเกิดว่าใครเข้ามือนะ ไม่ควรเทรด นะครับ จนมาถึงช่วงลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับพอขึ้นมาปุ๊บ มันขึ้นไป test เส้น200แล้วกลับลงมาไอเนี้ยเห็นไหมครับมันเริ่มเรียงตัวกันละไอเนี้ยเขาเรียกว่าเริ่มเข้าสู่เทรนละ นะครับเริ่มเข้าสู่เทรนเทรนจริงไหมก็จริงนะครับอันนี้ก็คือ high low high low นะครับ high low เห็นไหมครับพอสักพักหนึ่งก็วิ่งกลับขึ้นไป test ใหม่เห็นไหมครับ นี่ จนมาถึงตรงนี้นะครับ low แล้วก็มาทำ high ทำ low นะครับทำ high แล้วก็ทำ low ใหม่เห็นไหมครับคราวนี้ก็จะลงมาละ นะครับ ลองกลับไปเลื่อนดูนะครับเมื่อไหร่ที่เห็นกราฟย่อเข้า อย่างเงี้ย high low high low high อย่าเพิ่งบอกกับตัวเองว่าโอ้เป็นเทรนขึ้นเป็นเทรนขึ้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับดูก่อนว่ามันผ่านเส้น200แล้วหรือยังนะครับถ้าอย่างเนี้ยคือรอดูก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะทิ่มขึ้นไปหน่อยนึงอย่างเงี้ยเหมือนอย่างที่ผ่านมาครับ มันทิ่มขึ้นไปหน่อยนึงอย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันก็ลงกลับลงมาอีกก็ได้เราต้องรอยังไงครับรอให้มันเป็นแบบนี้นะครับรอให้มันเป็นแบบนี้ เรียงตัวกันสวยงามอย่างเงี้ย อันเนี้ย เทรนลงนะครับอันนี้คือบอกกับตัวเองว่าลงละเรียบร้อยนะฮะ โอเค โอเคไหม นี่เป็นวิธีการดูนะครับลองกลับไป test ดูว่า เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่า แค่เส้น MA แบบนี้สามารถดูได้ด้วยเหรอว่าเป็นขึ้นหรือลง และเราจะมองได้ไงว่าอันไหนเป็นเทรนขึ้น อันไหนเป็นเทรนลง ตอนไหนเปลี่ยนเทรน ตอนไหนยังไม่เปลี่ยนเทรน เนี่ย ตรงเนี้ยคุณจะเห็นได้ชัดเลย ใช่ไหมครับ พอมันลงมาขึ้นไปมันย่อย่อย่อ ตรงเนี้ยเป็น low high low high low คุณจะบอกมันเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นเลยอ่ะยังไม่ได้นะครับ รอมันก่อนนะครับ รอมันอย่างนี้เลยเนี่ย แคปภาพนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เมื่อไหร่ที่มันเป็นแบบเนี้ย ก็แสดงว่ารอดูก่อนนะครับ เมื่อไหร่ที่มันมาแบบนี้เลย เห็นไหมพอมันตัดขึ้นไปปุ๊บ เรียงตัวกันสวยงามอย่างเงี้ยปุ๊บ แน่นอนเลยครับ มันทำเรียกว่าเป็นการหลุดพ้นจากเทรนลงเข้าสู่รูปแบบเทรนขึ้นอย่างสวยงามนะครับ ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยถือว่าเป็นเทรนขึ้นอย่างสวยงามละนะครับ เห็นไหมโอเคไหมนะครับ นี่ก็คือเป็นบอกกับตัวเองเลยว่า ราคาอยู่เหนือเส้น 200 แล้วก็ MA เรียงลักษณะที่ถูกต้องนะครับ ก็คือ 50 25 50 100 แล้วก็ 200 นะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเทรนที่สมบูรณ์นะครับ เอาละถามว่าแล้วทำไมมันจะต้องเป็นค่าพวกนี้ด้วยอ่ะ มันเป็นจริงๆแล้วค่า average พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เป็นมาตรฐานจริงๆคือ 200 นะครับ ส่วนค่าอื่นๆเนี่ยต้องไปหากันเอาเองนะครับว่าค่าไหนที่จะเหมาะกับคู่เงินหรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆ แต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ และแต่ละ time frame ไม่เท่ากันด้วยนะครับ เราไปดูยังไงนะครับ วิธีการดูก็คือดูว่าค่าไหนที่เราตั้งแล้วในช่วงเวลา time frame ที่เราจะเล่นสมมติว่าเราจะเล่น H1 นี่ใช่ไหมครับ เราจะดูว่าค่าราคา MA ที่เท่าไหร่ที่มันกลับมา test เนี่ยที่มันกลับมา test ตรงเนี้ยบ่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ที่มันวกกลับมาแล้วมาแตะวกกลับมาแล้วมาแตะแล้วไปต่อ แตะแล้วไปต่ออะไรเงี้ยเขาถือว่าค่านั้นน่ะเป็นค่าที่โอเค ให้เยอะที่สุดนะ หาให้แตะให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ยากเหมือนกันเนาะต้องไปคอยนั่ง backtest ว่าเส้นต้องเป็น EMA เท่าไหร่อย่างเงี้ยถึงจะแบบ test ได้บ่อยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไปดูคลิปอื่นๆ คุณก็จะเห็นว่าค่า EMA พวกนั้นมันก็จะต่างไปนะ ขึ้นอยู่กับ strategy นะครับ ว่าระบบการเทรดของแต่ละคนเป็นยังไง เพราะฉะนั้นค่าต่างๆเลยนะ มันก็จะ ไม่ใช้ไม่เท่ากัน ใช้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องไปหาเอาเองนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับ ผมใช้เส้น 200 เป็นตัวแบ่งเทรนนะครับ แล้วก็ดูนี่แหละ 50 100 นะครับ แล้วก็ 25 บางทีผมก็เปลี่ยนเป็น 21 นะ ถ้าเกิดว่าผมจะเล่นเร็วหน่อย ผมก็ดู 21 บางทีผมก็เปลี่ยนเป็น 25 นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ 25 นี่แหละนะครับ เป็นการวิเคราะห์เทรนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่เหนือเส้น 200 อย่างเงี้ย เราก็โฟกัสออเดอร์ buy อย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอฝากนิดนึงฮะ เมื่อไหร่ที่ราคามันออกไปไกลๆห่างๆกันอย่างเงี้ยครับ ห่างๆกันอย่างเงี้ย ห่างเส้น 200 มากๆเงี้ย ให้คุณระวังนะฮะ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าคุณสังเกตดู เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งราคามันจะวิ่งกลับเข้าหาเส้น 200 เหมือนเป็นแม่เหล็กมากเลยอะเส้นเนี่ย พอมันออกไปไกลปุ๊บมันจะวิ่งเข้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณ sell ตรงนี้ไว้อะคุณต้องรออีกนานเลยนะครับ กว่ามันจะลงหรือไม่บางทีอาจจะขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวัง ถามว่าจุดไหนที่ควรเข้าออเดอร์มากที่สุดนะครับสำหรับผม ผมไล่จากเส้น 200 แล้วกันนะครับ ราคาเข้ามาป้วนเปี้ยน 200 เนี่ยผมออกไว้รอนะครับ เข้ามาเส้น 100 เนี่ยผมก็ออกไว้รอแล้วเหมือนกันนะครับ เส้น 100 กับ 200 เป็นช่วงเป็นจุดที่ผมชอบเข้าออเดอร์มากกว่านะครับ ผมถ้าเกิดว่าบางทีก็ 50 นะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นว่าผมเห็นว่ามันเป็นเทรนที่ชัดเจนอย่างเงี้ย เรียงตัวสวยเงี้ย ผมก็เข้า 50 ด้วยเหมือนกันนะครับ ช่วงบริเวณเส้น 50 อย่างเงี้ย มาแตะ 50 ผมก็ออกนะครับ มาแตะ 50 ผมก็ออก แต่ถ้าเป็นเทรนแรงๆอย่างเงี้ย ผมก็จะออกเส้นแรกเลยครับ ใกล้ๆตรงไหนผมก็ออกไปเลยนะครับ เห็นไหม มันมี เราใช้เส้น MA เป็นตัวบอกเทรนนะครับ แล้วก็สามารถมองจุดได้ว่า อ๋อ มันเริ่มเข้ามาใกล้ละ ไม่ต้องรอให้มันแตะก็ได้ฮะ เข้ามาใกล้ๆอยากออกออกเลยนะครับ อย่างเงี้ย พอมันลงมาต่ำปุ๊บก็รอดูหน่อยนะครับ ว่ามันจะลงมา test ไหมนะครับ ถ้าลงมา test เนี่ย เราก็รอดูต่อ มันจะทำเทรนต่อไปไหม ถ้ามันทำเทรนต่อเราก็หาจังหวะเข้าต่อหลังจากที่มันเรียงตัวกันแล้วนะครับ เริ่มเข้าสู่ใกล้ๆเส้น MA เราก็ออกออเดอร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปทำการบ้านกันดูนะครับ แล้วจะเห็นว่า เอ้ย จริงๆ แล้วตรงเนี้ยเขาสามารถเอามาช่วยเราพิจารณาเทรนได้ว่าเราจะต้องออกออเดอร์ buy หรือ sell แล้วก็จุดไหนควรออกออเดอร์สำหรับ EP นี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือไม่เข้าใจนะครับ ก็ทักมาถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีกำไรในการเทรด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ